ครับ
ใจครึ่งกล้องครึ่งครึ่งเก้า
ครึ่งเก้าพี่
เอาเลย อ่า ห้าสี่สามสอง พร้อมไหม พร้อมแล้วโอ้ค่ะล่าสุดมีข่าวว่าละครจีนที่เราจะได้เล่นอ่ะมิกทองระยามาเสียบแทนแล้ว
อ๋อผมว่าคงเป็นเป็นการเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าเพราะว่าเอ่อละครที่ที่โอเขาติดต่อโอมาก็ก็ยังดำเนินการอยู่ครับผม
เอออย่างทางนู้นเขาบอกว่าเขาได้มีการเซ็นสัญญาเจรจากับที่จีนเรียบร้อยแล้วด้วยเลย
ผมว่าคงคนละเรื่องกันมั้งครับคงเป็นการเข้าใจผิดนะครับ
ผมวีเจสองจอง
มีเรื่องเดียวครับใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
พอจะบอกได้ยังคะโอว่าเรื่องอะไรเล่นกับใครอะไรยังไง
ยังเลยครับเพราะว่าโอโอยังไม่ได้มันยังไม่ได้มีการแถลงข่าวอะครับเราก็ต้องรอรอทางที่นู่นเขามีแถลงข่าวหรือว่ามีอะไรออกมาก่อนครับเดี๋ยวโอถึงบอกได้อีกทีครับ
แต่ แต่นี้เราเซ็นสัญญารับเล่นไปเรียบร้อยแล้วป่ะคะ
จริงๆก็ยังไม่ได้เซ็นครับก็เป็นเป็นการรับปากเฉยๆครับแต่ว่าแต่ว่าคุยกันมานานแล้วครับเป็นเป็นโปรเจกต์ที่คุยกันมานานแล้วครับ ก็ตอนนี้ขั้นตอนการเตรียมตัวการอะไรอย่างนี้อยู่ครับผม
คุยกันไว้ว่าจะ
ก่อนจะมันมีเหตุผลหนึ่งจีนที่แบบเหมือนเรียกค่าตัวเยอะเกินไป
ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าปกติเราทางเรื่องค่าตัวโอก็ไม่โอก็ไม่ได้ไปจัดการอยู่แล้วจะมีผู้ใหญ่มีอะไรดูให้อะครับ
อย่างด้วยมิกอะคือเขาเข้าวงการมาเพราะแบบหน้าตาคล้ายเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยแบบว่าเออเหมือนจะเอาไปแทนกันหรือเปล่าที่จริง
อ๋อครับ เอออันนี้โอไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเออก็โอว่าคงเป็นการเข้าใจผิดกันมากกว่าว่าเออเป็นเรื่องนี้หรือว่าอะไรมาการมาเสียบหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าทางทางทีมงานโอเขาก็คุยคุยกันมานานแล้วอะครับเป็นเป็นโปรเจกต์ที่คุยกันมายาวเลยอะครับ ไม่เสียใจครับเพราะว่าถ้าเรายังไงเราก็มีโอกาสอะไรต่อไปเรื่อยๆครับเราก็ไม่เราก็แต่อันนี้อย่างอย่างโปรเจกต์เนี้ยคุยกันมานานมากแล้วก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่า อ๋อครับ ผมว่าก็ผมผมก็ก็ถ้ามีมีเขามีโอกาสหรือว่ามีงานอะไรผมก็ยินดีด้วยครับก็อยากให้อยากให้เอ่อทุกคนมีงานได้ได้ทำงานดีๆได้ได้ได้เข้ามาในวงการเนี่ยเพราะว่ามันก็เป็นงานที่มีเกียรติครับก็อยากให้ถ้าใครมีโอกาสผมก็ยินดีด้วยครับไม่เคยที่จะคิดว่าเออต้องเราต้องแบบว่าต้องมาแข่งกันนะครับ
โอ้ค่ะแต่ละครที่จีนนี่คือยังไม่หลุดมือไปไหนเนาะยังเป็นชื่อเรา
ยังอยู่คว้าแน่นเลยครับที่บีบยับเลยครับผมไม่ให้ไปไหนครับ ครับ
จะมีการเจรจาล่าสุดเมื่อไหร่คะโอตอนไหน
จริงๆก็คุยอย่างที่เขาบอกครับทางผู้ใหญ่เขาก็คุยกันอยู่ปกติอยู่แล้วก็คือยังไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีอะไรเลยครับ
จริงๆตอนนี้มันติดอยู่ที่อะไรคะเหมือนบอกคุยมานานแล้วแต่ยังไม่ลง
ยังยังไม่ได้ติดครับมันมันไม่ได้ติดอะไรเลยก็คือก็ยังโฟลว์อยู่ยังไปเรื่อยๆอยู่อะครับยังเขายังคุยกันอยู่ใช่ครับ
เรา เราพอรู้ character เรายังคะโอ
character ก็ยังผมก็ยังไม่ได้ศึกษาจริงจังเลยครับก็คือยังไม่ได้อ่านรายละเอียดทั้งหมดเพราะว่า บทก็ยังอยู่ในขั้นตอนการทำอยู่ในการเขียนการอะไรอยู่ด้วยครับ
ตอนนี้เราพอรู้วันเจาะจงได้ยังคะว่าแบบเอ้ยเริ่มถ่ายหน้าบินไปเมื่อไหร่
น่าจะสิ้นปีครับ ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันครับแต่ว่าก็น่าจะเป็นสิ้นปีเนี้ยครับ
แต่รับเล่นแน่นอนเนาะได้เล่นแน่นอน
แล้วก็ก็คุยไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะครับครับผม
เอาล่าสุดไปขึ้นปก Men's Health เป็นไงไหมครับกระแสตอบรับ
ขึ้นปกเป็นเฮล
ก็ดีครับก็ก็ได้ไปถ่ายที่มาลดีฟครับก็ไปกับทีมงานคนไทยเรานี่แหละครับก็ดีครับโอ้ไม่เคยไปมาลดีฟเลยครับก็สวยดีครับ
มีฟิตร่างกายเตรียมไปขนาดไหนครับ
โอ้ฟิตทุกวันเลยครับครับผม
เออ
แต่เห็นรูปโอ้มันไม่ค่อยเซ็ก ที่เหมือนก่อนหน้านี้ที่เราได้ถ่ายไว้อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่
อ๋อ ส่วนตัวแล้วโอโอก็พยายามออกกำลังกายเยอะกว่าก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็แล้วก็พยายามเข้ามาตลอดครับตั้งแต่ถ่ายเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันโอก็จะออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ
จริงๆมีใครสั่งห้ามไหมคะว่าแบบเราให้เซ็กซี่น้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับเขาบอกเซ็กซี่จัดเต็มเลยครับโอก็จัดเต็มแล้วครับนี่ครับ
เออไม่ได้
แต่ว่าหนังสือ
โอ้ค่ะอ่ะฝั่งนี้หน่อย
อ่ะแต่ว่าหนังสือแซวเหมือนกันว่าตอนนี้เราหุ่นไม่ค่อยดีเป็นหุ่นหมีนำนมไปแล้ว
โอ้โห
หุ่นหมีน้ำนม หมีน้ำนม
หมีน้ำนมเลยเหรอพี่ ผมยังไม่เคยได้ยินหุ่นนี้เลยนะพี่ โอ้โหหุ่นนี้ปลาแรงจริง
อะไรโอ้งงป่ะอะไรคือหมีนำนม
อันนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินจริงๆฮะครับผม
เออเขาจะหมายถึงว่าแบบว่า
โอ้โห
กล้ามเนื้อที่ท้องเปล่า
เอออ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พี่มาเหรอฮะ ผมก็ไม่มีพุงนะพี่
อ๋อ
เออ
เปิดโชว์เลยโอ้
มาไม่โชว์แต่ว่ามันมันผมไม่มีนะเออ
โอ้พอโดนแซวแบบนี้แล้วเสีย
ผมหน้าหกสิบหกเองนะ
เสียเซลไหม
เสีย self ไหม
ไม่
เราเราไม่ได้ถ่ายนานแล้วตัดสินใจนานไหมครับกว่าจะรับถ่ายเนี่ย
ไม่ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เขาคุยกันมานานแล้วครับ
หรือว่าเราจะกลับมาทวงบัลลังก์เป็นเจ้าพ่อซิกแพคอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยทวงบัลลังก์แบบถ่ายแบบ
ผมไม่เคยเป็นเจ้าพ่อพลังเจ้าพ่อซิกแพคเลยครับในชีวิตนี้เออ
เออแต่ไม่เสีย self เนอะที่เขาแซวกันขนาดนี้
ไม่ไม่ครับไม่คิดมากเพราะว่าตัวโอเองโอก็ออกกำลังกายทุกวันเราก็รู้ร่างกายเราดีอยู่แล้วครับใครจะมาแซวไงเราก็รู้ตัวเราเอง
เพราะว่าเรา firm อยู่แล้วใช่ปะ เออ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อะไรวะคือหมีนำนม โอ้
พี่ดอนพี่ดอน อะไรของเธอหมีน้ำนม
หมีนำนมเขาว่าอะไรวะ พี่ดอนหมีนำนมเขาว่า
เขาบอกว่าหุ่นหมีอะพุงนำนมอีดอนรวม
เป็นตัวหมีเหรอที่พุงมันใหญ่ๆเหรอ
หมีน้ำนม
โอ้ยเธอหล่อๆ
ไม่ได้
โอ้เธอมีพุงตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้หันกล้องนี้ด้วย
มีพุงตั้งแต่เมื่อไหร่
มากันด้วยวันนี้นะครับแก๊งน้องหมิวนะน้องหมิวอยู่หรือเปล่า